สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาไปสำรวจ อ่านคอมเมนต์ ต่างชาติเลือกอยู่ไทย หรือเวียดนาม จากช่อง The Narrow Gate คลิปนี้จะเปรียบเทียบประเทศไทยกับเวียดนาม โดยเฉพาะสำหรับชาวต่างชาติที่วางแผนจะย้ายถิ่นฐาน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Expats ผู้เกษียณอายุ หรือ Digital Nomads ที่ต้องการทำงานทางไกล โดยเน้นที่ประเด็นความคุ้มค่า ด้านค่าใช้จ่าย ประเด็นสำคัญที่คลิปนี้จะพูดถึง ก็คือ เรื่องค่าครองชีพ โดยรวมแล้วเวียดนามจะมีค่าครองชีพที่ถูกกว่าประเทศไทย แต่ในส่วนของการดูแลสุขภาพ ประเทศไทยมีระบบที่ดีกว่า และมีแพทย์จำนวนมากที่ได้รับการฝึกฝนจากประเทศตะวันตก ทำให้การเข้าถึงบริการทางการแพทย์เป็นไปได้ง่ายกว่า สำหรับคนที่คิดถึงอาหารตะวันตก ประเทศไทยก็มีร้านอาหารสไตล์ตะวันตกให้เลือกมากกว่า เพราะมีการท่องเที่ยวที่คึกคักกว่า ส่วนเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษ คนไทยก็พูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วกว่าชาวเวียดนาม การขับขี่ในทั้งสองประเทศถือว่าค่อนข้างท้าทาย แต่ในเวียดนามอาจจะดูวุ่นวายกว่าเล็กน้อย เพราะมีการใช้แตรกันค่อนข้างบ่อย ในส่วนของที่อยู่อาศัย ค่าเช่าอาจจะใกล้เคียงกัน แต่ประเทศไทยมีตัวเลือกที่หลากหลายกว่าสำหรับผู้เช่า เรื่องของภาษา ทั้งภาษาไทยและภาษาเวียดนาม ถือว่าเป็นภาษาที่ยากสำหรับชาวตะวันตก แต่ภาษาเวียดนามอาจจะง่ายกว่าเล็กน้อย เพราะใช้อักษรโรมันเป็นพื้นฐาน ด้านสภาพอากาศ โดยทั่วไปแล้ว ประเทศไทยจะร้อนตลอดทั้งปี ในขณะที่เวียดนามตอนเหนือมีสี่ฤดู ทั้งสองประเทศมีปัญหาเรื่องคุณภาพอากาศ โดยในประเทศไทยมักจะเป็นปัญหาตามฤดูกาล แต่ในเวียดนามอาจเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งปี เรื่องความปลอดภัย อาชญากรรมเล็กน้อยอาจจะพบได้บ่อยกว่าในเวียดนาม แต่โดยรวมแล้วทั้งสองประเทศมี อัตราการเกิดความรุนแรงต่อชาวต่างชาติที่ต่ำ สุดท้ายนี้ ทั้งประเทศไทยและเวียดนามมีโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่ดีเยี่ยม ทั้งความเร็วของโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต เราได้รวบรวมคอมเมนต์ที่น่าสนใจจากนานาชาติมาทั้งหมด ยี่สิบ คอมเมนต์มาลองฟังกันดูว่า พวกเขามีมุมมองต่อคลิปนี้ยังไงบ้าง คอมเมนต์ที่หนึ่งจาก แอท บันนี่เฮลเปอร์ เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง เวียดนามนี่ถูกกว่าเยอะเลยอะทั้งโรงแรม ทั้งอาหาร ทั้งเบียร์ แสดงว่าเรื่องค่าครองชีพในเวียดนาม นี่ดึงดูดใจหลายคนเลย เนี่ย โดยเฉพาะสายเที่ยวที่มองหาความคุ้มค่า คอมเมนต์ที่สองจาก แอท จีบเลิฟ เวียดนาม ดูสกปรกกว่าเมืองไทยเยอะเลยอะแล้วคนไทยดูมีความสุขกว่าด้วยนะ เอาจริงๆ เหมือนคนเวียดนาม จะไม่ค่อยชอบคนต่างชาติเท่าไหร่ แต่ที่ไทยคือโอเค กับชาวต่างชาติสุดๆ เวียดนาม โดยรวมเลย ดูไม่ค่อยต้อนรับเท่าไหร่ เหมือนแค่ทนทน กันไปแต่ไทยนี่คือต้อนรับขับสู้เลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าฉันไปเที่ยวไทยบ่อยกว่าด้วยมั้ง แต่ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน แถมบ้านเมืองก็เป็นระเบียบเรียบร้อยกว่า ขอยกให้ไทยแลนด์ไปเลย คอมเมนต์นี้เน้นไปที่ความรู้สึกอบอุ่น และการต้อนรับที่ได้รับจากคนไทย ซึ่งอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ใครหลายคนเลือกประเทศไทยมากกว่าเวียดนามในการใช้ชีวิตแบบ Expat ก็เป็นได้ คอมเมนต์ที่ สาม จาก แอด วาสเตอร์ ก็ได้อย่างที่จ่ายไปนั่นแหละ คอมเมนต์นี้ชวนให้คิดถึงเรื่องความคุ้มค่าและคุณภาพชีวิตที่แลกมาด้วยค่าครองชีพที่ต่างกันในแต่ละประเทศเลย คอมเมนต์ที่ สี่ จาก แอด คองชาแนล ห้าหนึ่งสี่เจ็ด เวียดนามค่าครองชีพถูกกว่าไทยก็จริง แต่คุณภาพชีวิตก็ต่ำตามไปด้วยนั่นแหละ ถ้าเน้นแต่ของถูกไม่สนคุณภาพ ไปลาว ไปเขมร หรือประเทศที่มันซบเซา ที่ไหนสักแห่งในโลกนู่นไปเลย คอมเมนต์นี้ชี้ให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างค่าครองชีพกับคุณภาพชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาควบคู่กันไป เวลาจะตัดสินใจเลือกประเทศที่เหมาะกับการใช้ชีวิต คอมเมนต์ที่ ห้า จาก แอท แซมสแตนลีย์ ขีด เอฟ หนึ่ง จี เฮ้ เพื่อน ผมกำลังมองหาเมืองชายหาดในไทยที่ราคาไม่แพง เงียบสงบ น่าอยู่สักหกเดือน มีที่ไหนแนะนำบ้างไหมเนี่ย น่าสนใจนะ ถึงแม้เราจะเปรียบเทียบไทยกับเวียดนาม แต่สุดท้าย หลายคนก็ยังมองหาความสงบในเมืองชายหาดของไทยอยู่ดี คอมเมนต์ที่ หก จาก แอท กิโลเมตร หกเจ็ดหนึ่งสอง เรื่องการแพทย์นี่ต้องยกให้ฟิลิปปินส์เลยนะ พวกเขามีโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านปลูกถ่ายไต หัวใจ และสมองด้วยนะเนี่ย อืม กลายเป็นว่าเรื่องการแพทย์ในอาเซียนนี่มีหลายที่น่าจับตามองเลยเนี่ย ไม่ได้มีแค่ไทยกับเวียดนาม อย่างที่เราคุยกันในคลิปซะแล้ว คอมเมนต์ที่ เจ็ด จาก แอดเดียกา สี่สิบเอ็ด สมุนไพรแห่งความเยาว์วัยเนี่ย ถ้าไปปลูกผิดที่ผิดทาง อาจจะซวยเข้าคุกได้นะ รู้อย่างนี้แล้ว เลือกไปประเทศไหนดีนะ ก็ต้องประเทศที่กฎหมาย มันไม่เล่นตลกสิ คอมเมนต์นี้ชวนให้คิดถึงความสำคัญของกฎหมาย และวัฒนธรรมที่แตกต่างกันจริงๆนะ ก่อนจะย้ายไปใช้ชีวิตที่ไหน ก็ต้องศึกษาให้ดีก่อน ไม่งั้นอาจจะเจอเรื่องไม่คาดฝันได้ คอมเมนต์ที่ แปด จาก แอท ออสการ์วอเดส เจ็ดหนึ่งสี่สอง สำหรับพวกฝรั่งที่มาอยู่เมืองไทยนะ ข้อเสียเปรียบอันใหญ่หลวงเลย คือความคิดของระบบราชการไทย ที่เอื้อให้เกิดเรื่องพวกนี้ หนึ่ง คิดราคาคนละเรทกับคนไทย เวลาเข้าอุทยานแห่งชาติ โรงพยาบาล อะไรพวกนี้ สอง ไอเรื่อง ที เอ็ม สามสิบ ที่เคยเป็นประเด็นกัน สาม ชอบหาเรื่องเก็บเงินจากพวกฝรั่งอยู่เรื่อย อย่างจะเก็บภาษีขาเข้า ทั้งๆที่ก็มีภาษีขาออกรวมอยู่ในค่าตั๋วเครื่องบินอยู่แล้ว ไหนจะภาษีที่ส่งเงินจากต่างประเทศเข้ามาอีก แล้วยังจะเสนอเก็บภาษีจากรายได้ทั่วโลกของคนต่างชาติอีก ภาษีเหล้าก็แพงขึ้นสรุปง่ายๆ คือจ้องจะรีดไถเงินจากชุมชนชาวต่างชาติอยู่ตลอดเวลา ส่วนเวียดนามถึงจะไม่มีวีซ่าเกษียณอายุทำให้ต้องทำ border run บ่อยๆ แต่รัฐบาลเวียดนามไม่ได้มีนิสัยที่จะคอยคิดหาวิธีใหม่ๆ มารีดเงินจากชาวต่างชาติแบบบ้านเรา คอมเมนต์นี้ชี้ให้เห็นมุมมองของชาวต่างชาติ ที่มองว่าประเทศไทยอาจมีค่าใช้จ่ายแฝงมากกว่าเมื่อเทียบกับเวียดนาม แม้ว่าเรื่องวีซ่าอาจจะไม่สะดวกเท่าก็เถอะ คอมเมนต์ที่ เก้า จาก at I just like ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ชอบอ่าวฮาลองกับนิงบิงมาก แต่ฮานอยนี่เล่นเอาเครียดเลยนะ เดินเล่นในเมืองเก่านี่รู้สึกกลัวจริงจัง สูบบุหรี่กันเก่ง แถมมารยาทเรื่องนี้ สู้คนไทยไม่ได้เลย แต่บันหมี่คือที่สุด ให้สิบเต็มสิบ หาขนมปังอร่อยๆ แบบนี้ในไทยยากอะ แล้วอาหารเวียดนามก็รู้สึกว่า healthy กว่าอาหารไทยนะ ผักสดเยอะดี คอมเมนต์นี้เปรียบเทียบประสบการณ์ในเวียดนามกับไทยได้น่าสนใจเลย โดยเฉพาะเรื่องความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่เห็นได้ชัดเจน และแน่นอนว่าเรื่องอาหารนี่เป็นประเด็นสำคัญเสมอ ในการเปรียบเทียบสองประเทศนี้ คอมเมนต์ที่ สิบ จาก S. Stephen Hein มาหนึ่ง เมืองไทย นี่ เรื่องวีซ่านี่ชักจะเยอะขึ้นทุกที กฎระเบียบก็จุกจิกหยุมหยิมเป็นล้านแปด ระบบราชการก็ยุ่งยากซับซ้อนสุดๆ เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา คอมเมนต์นี้ชี้ให้เห็นความท้าทายเรื่องวีซ่าและระบบราชการในไทย ซึ่งอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่คนสนใจใช้ชีวิตในต่างแดนนำไปเปรียบเทียบระหว่างไทยกับเวียดนาม ตามที่คลิปนำเสนอ คอมเมนต์ที่ สิบเอ็ด จาก at Stephen High มาหนึ่ง ฉันชอบเวียดนามมากกว่านะ เพราะรู้อยู่แล้วว่าจะเจออะไรบ้าง ส่วนเมืองไทยนี่เหมือนพวกชอบหลอกกันอะแล้วก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์แย่ๆเต็มไปหมด ไม่มีทางรู้เลยว่าจะเจออะไรที่ประเทศไทย มุมมองนี้น่าสนใจ ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของความคุ้นเคยและความคาดเดาได้ ในการเลือกประเทศสำหรับ Expat Life ซึ่งหลายคนอาจจะมองข้ามไปเมื่อเทียบกับปัจจัยอื่นๆ อย่างค่าครองชีพ หรือวัฒนธรรม คอมเมนต์ที่ สิบสอง จาก at bunny helper เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง เวียดนาม เขาไม่ค่อยเคร่งศาสนาเท่าไหร่ เน้นปาร์ตี้ มีความสุขกันไปวันๆ มากกว่า มุมมองนี้ก็น่าสนใจนะ ว่าไลฟ์สไตล์ของคนเวียดนามที่เน้นความสุข อาจจะแตกต่างจากคนไทยที่ให้ความสำคัญกับศาสนามากกว่า ซึ่งก็อาจส่งผลต่อการใช้ชีวิตของ expat ในแต่ละประเทศได้เหมือนกัน คอมเมนต์ที่ สิบสาม จาก at Theo Valensas เจ็ดห้าสี่ศูนย์ จากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ย สรุปแล้วประเทศไทยก็ยังดูดีกว่าเวียดนามนะ ของถูกและดีมันไม่มีในโลก ของดีก็ต้องราคาสูง เป็นธรรมดา คอมเมนต์นี้สรุปได้น่าสนใจว่าคุณภาพชีวิตที่ดีอาจต้องแลกมาด้วยค่าครองชีพที่สูงขึ้น ซึ่งก็เป็นประเด็นที่คลิปพูดถึงความแตกต่างของค่าใช้จ่ายในไทยและเวียดนามอยู่เหมือนกัน คอมเมนต์ที่ สิบสี่ จาก แอท ซากุตัวเมเนน หกศูนย์แปดสี่ ไม่ต้องเทียบเลย ประเทศไทย ชนะใสใสร้อยเปอร์เซ็นต์เวียดนามก็แค่ถูกกว่า แต่คนท้องถิ่นหัวคิดแบบอเมริกันจ๋าเยอะไปหน่อย เหมือนจะคิดว่าอเมริกาดีเลิศประเสริฐศรี ถ้าเงินไม่ถึงก็ลดเกรดตัวเองไปอยู่เวียดนามละกัน คอมเมนต์นี้ค่อนข้างชัดเจนนะ ในเรื่องความชอบส่วนตัว แล้วก็ชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรม ที่อาจเป็นปัจจัยในการตัดสินใจสำหรับชาวต่างชาติที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัย คอมเมนต์ที่ สิบห้า จาก แอท Wellhand Luxury Videos อยากให้เมืองไทยทำเรื่องธนาคารให้มันง่ายกว่านี้สำหรับคนต่างชาติหน่อย แล้วก็เรื่องวีซ่านี่ด้วยนะ แต่ยังไงก็รักประเทศไทยนะ เรื่องธนาคารกับวีซ่านี่เป็นปัญหาของชาวต่างชาติจริงๆ อย่างที่เห็นในคลิปว่าเวียดนามอาจจะได้เปรียบตรงนี้บ้าง แต่สุดท้ายก็ยังรักประเทศไทยกันอยู่ดี คอมเมนต์ที่ สิบหก จาก แอท สตาร์สไลด์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เวียดนามนี่แหละ บ้านเกิดของเหล่านักรบผู้กล้า แถมยังมีซากสงครามเก่าแก่ให้เห็นเพียบเลยนะ เออ แล้วถ้าเอาเวียดนามไปเทียบกับประเทศอื่นๆในแถบนี้ บอกเลยว่าความต่างนี่มีให้เห็นกันแบบคนละโลกเลย คอมเมนต์นี้เน้นไปที่แง่มุมทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของเวียดนาม ซึ่งอาจเป็นอีกปัจจัยที่น่าสนใจสำหรับชาวต่างชาติที่กำลังมองหาบ้านใหม่ คอมเมนต์ที่ สิบเจ็ด จาก แอท The Snookman นกประจำชาติเวียดนาม คือนกชนหินสินะเนี่ย นกชนหินนี่กลายเป็นสัญลักษณ์ไปอีกแบบของเวียดนามเลย เนี่ยสงสัยคลิปเปรียบเทียบประเทศ เราจะทำให้ผู้ชมอินจัดถึงขั้นนี้เลย คอมเมนต์ที่ สิบแปด จาก แอท ซี เอช อาร์ หนึ่ง เอส แปดศูนย์แปด เป็นลูกครึ่งเวียดนามอเมริกันนะ แต่เลือกประเทศไทย น่าสนใจ คนที่เคยมีประสบการณ์ทั้งสองประเทศ เลือกที่จะใช้ชีวิตในประเทศไทย นี่อาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างที่เราพูดถึงในเรื่อง คุณภาพชีวิตหรือเปล่านะ คอมเมนต์ที่ สิบเก้า จาก แอท ทอคลิปส์ สิบอไทย สนุกกว่า เวียดนาม ถูกกว่า แต่ไม่ว่าจะเลือกที่ไหน ก็ไปเที่ยวเล่นอีกประเทศแป๊บๆ แล้วกลับมาได้ สบายๆเรื่อง การรักษาสุขภาพ ถ้าอยากได้อะไรล้ำๆหรูๆหน่อย ก็ต้องไทยแลนด์ แต่ถ้าเป็นโรคเรื้อรังที่ต้องรักษานานๆ อาจจะต้องคิดถึงเวียดนามนะ เพราะค่าใช้จ่ายอาจจะถูกกว่าเยอะเลย มุมมองนี้น่าสนใจ เปรียบเทียบทั้งความสนุก ค่าครองชีพ และการรักษาพยาบาลได้ครอบคลุม แถมยังเน้นย้ำว่าการเดินทางข้ามประเทศไปมามันง่ายจริงๆ อย่างที่พูดถึงในคลิปเลย คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ จาก แอท คิกแอส จอห์นนี่ ไม่ได้จะว่าอะไรนะ แต่ไปเวียดนามมาสี่รอบ ส่วนไทยไปแค่สองรอบเอง คือส่วนตัวชอบเวียดนามมากกว่า เพราะคนมุสลิมน้อยกว่าเวียดนามมีไม่ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไทย สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่าบางทีเดินอยู่ป่าตอง นึกว่าอยู่ Little India ปากีสถานซะอีก รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ คงไม่ไปอีกแล้วล่ะ หวังว่าเมืองไทยจะไม่กลายเป็นมาเลเซีย หรืออินโดนีเซียไปนะ คอมเมนต์นี้เน้นความแตกต่างทางศาสนาและวัฒนธรรม ที่คนแสดงความเห็นรู้สึกได้ ระหว่างไทยกับเวียดนาม แล้วก็ส่งผลต่อความรู้สึกสบายใจในการใช้ชีวิตในแต่ละประเทศ และนั่นก็คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากเพื่อนเพื่อนชาวต่างชาติที่แสดงความเห็นกันเข้ามา น่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะ เห็นได้ชัดว่าแต่ละคนก็มีมุมมองและประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมาจนจบ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า